อสัญญกถา ว่าด้วยอสัญญา ไม่มีสัญญา 838 สกาวาทีถามว่า สัญญามีอยู่ในอสัญญาสัตว์ทั้งหลายหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า เป็นสัญญภพ ภพแห่งสัตว์ผู้มีสัญญา เป็นสัญญคติ คติแห่งสัตว์ผู้มีสัญญา เป็นสัญญาสัตตาวาส สัตตาวาสแห่งสัตว์ผู้มีสัญญา เป็นสัญญาสงสาร สงสารแห่งสัตว์ผู้มีสัญญา เป็นสัญญาโยนิ กำเนิดแห่งสัตว์ผู้มีสัญญา เป็นสัญญตภาวะปฏิลาภะ การได้อัตภาพแห่งสัตว์ผู้มีสัญญาหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 839 สกาวาทีถามว่า เป็นอสัญญภพ เป็นอสัญญคติ เป็นอสัญญสัตตาวาส เป็นอสัญญสงสาร เป็นอสัญญโยนิ เป็นอสัญญตภาวะปฏิลาภะมิใช่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีกล่าวว่า หากว่าเป็นอสัญญภพ เป็นอสัญญคติ เป็นอสัญญสัตตาวาส เป็นอสัญญสงสาร เป็นอสัญญโยนิ เป็นอสัญญตภาวะปฏิลาภะ ก็ต้องไม่กล่าวว่า สัญญามีอยู่ในอสัญญสัตว์ทั้งหลาย 840 สกาวาทีถามว่า สัญญามีอยู่ในอสัญญสัตว์ทั้งหลายหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า เป็นปัญจโวการภพ เป็นปัญจโวการคติ สัตตาวาส สงสารโยนิ อัตตภาวะปฏิลาภะหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 841 สกาวาทีถามว่า เป็นเอกโวการภพ เป็นเอกโวการคติ สัตตาวาส สงสาร โยนิ อัตตภาวะปฏิลาภะมิใช่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีกล่าวว่า หากว่าเป็นเอกโวการภพ เป็นเอกโวการคติ สัตตาวาส สงสาร โยนิ อัตตภาวะปฏิลาภะ ก็ต้องไม่กล่าวว่า สัญญามีอยู่ในอสัญญสัตว์ทั้งหลาย